คุณผู้ชมครับในงานปรากฏการณ์วันสนั่นจอฮะเราบอกแล้วครับเราเปิดโผไปแล้วว่าคอนเทนต์ทั้งหมดของช่องวัน 31 และ GMM 25 ในครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีอะไรบ้าง แล้วเมื่อวานนี้เราก็ได้นำเสนอไปครับว่าในสล็อตเวลาละคร1 ทุ่มเนี่ยจะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตาม แต่พูดถึงผู้จัดละครครับที่แบบแซ่บๆดูแล้วฟาดดูแล้วแบบเสีย
พี่ฉอด
มาเลย
CHANGE2561 พี่ฉอด สายทิพย์แล้วก็พี่เอสวรลิศค่ะคุณผู้ชม คือเรื่องไหนนะที่ออกมาแล้วบอกว่าเป็นพี่ฉอดคือกลายเป็นพอเราเห็นตัวอย่างปั๊บใช่ไหมนะพอบอกมาว่า Change เห็นไหมคิดแล้ว โดยเฉพาะเรื่องนี้ทองประกายแสด
โอ้สุดๆครับเรื่องนี้ต้องบอกเลยฮะหลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอการแสดงครับเพราะว่าเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งฮะระหว่างใบเฟิร์นนะฮะมาเจอกับผู้กำกับพี่กู่ของเรา
ใช่
แล้วเรื่องนี้เนี่ยเธอมาพร้อมกับผู้ชายของเธอทั้ง9คน
อิจฉาเลย
เฮ้ย เบียร์
ไม่ คุณเป็นนางเอกหนึ่งเดียวแล้วผู้ชายอีก9คนแต่คุณผู้ชมฟังแค่นี้นะเรื่องราวมันไม่ได้แค่น่าอิจฉาแต่มันแซ่บแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นไปดูดีกว่าค่ะ
ฉันชื่อทองดี ฉันเป็นเด็กกำพร้า เพราะฉันจนใครๆเลยเรียกฉันว่า อีทองดี คนอย่างฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้ แม้ต้องแลกกับการนอนกับผู้ชายที่ฉันไม่ชอบ ฉันก็ไม่แคร์
ดีใจมากเลยค่ะเพราะสาระมีเยอะมากค่ะ คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะสนุกเจอพี่ๆนักแสดงทุกคนมากฝีมือขนาดนี้
ในที่สุดชีวิตฉันก็มาไกลเกินกว่าที่ใครจะคิด มาถึงวันนี้ วันที่ฉันไม่ใช่อีทองดี เพราะต่อจากนี้ทุกคนต้องเรียกฉันว่าทองประกาย
ก็คิดว่าน่าจะแซ่บค่ะ ก็จะมีการพัฒนาตัวละครของทองดีเนาะ เจอกับพระเอกแต่ละท่านในแต่ละยุคอะไรก็น่าจะเติบโตไปตามกาลเวลา ก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีความสุขทั้งระหว่างการถ่ายทำแล้วก็ตอนฉายด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมละครเรื่องนี้นะคะ
คืนนี้สนุกกันให้เต็มที่ แต่ก็ต้องระวังหน่อย อย่าไปเชื่อคำพูดของใคร เพราะมันคือ April Fool's Night
แซบเหมือนชื่อเรื่องเลย เรื่องราวก็คือแซบมากๆ แต่ตัวละครเนี่ยแต่ละคนก็คือจะมีความลึกลับแล้วก็น่าค้นหาทุกคนเลย คือมันตื่นเต้นมากๆ ทุกๆตอนอ่ะเหมือนจะทำให้ทุกคนสงสัย ตัวละครมันจะไปทางไหน
คนอย่างควีนไม่เคยคิดว่าใครเป็นเพื่อนจริงๆหรอก ผู้หญิงเนี่ยนะ เห็นใสๆ เอาเข้าจริงก็ร้ายทุกคน
คือในเรื่องก็จะเป็นการค้นหาฆาตกร ว่าใครจะเป็นคนฆ่าควีนซึ่งในนี้ก็จะน่าสงสัยกันทุกคนเลย ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเราอะรู้พร้อมๆกับคนดูนั่นแหละ
คนดูเดาไม่ถูก เราก็เดาไม่ถูก ฝากติดตามด้วยนะคะ สนุกแซ่บแน่นอนค่ะ
ใครฆ่าควีน
นี่เป็นการรวมตัวของพวกเรา 12 คน หวังว่าทุกคนจะว้าวค่ะ <laughs> เรียกว่าเป็น Boy Love Series เรื่องแรกที่ CHANGE2561
ก็ต้องบอกว่านี่คือ 12 คนที่เราเลือกแล้วว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับ Pit Babe The Series
ถ้าใครได้อ่าน Pit Babe ตอนที่เป็นนิยายออนไลน์ จะรู้ว่าความแซ่บเบอร์ไหน
มันเป็นโปรเจกต์ที่ยากมากๆ ตอนนี้อ่านแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพอะไรเต็มไปหมดเลย เราก็พยายามอยากจะถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุด
โอ้โห
สุดยอด น่าดูหมดเลยคิว
น่าดูหมดเลยตั้งแต่เมื่อกี้นะ Pit Babe
Pit Babe นี่ production แบบว่าโอ้โหภาพแสงสี
ผู้ชายทั้ง 12 คนนะต่อมานี่ต้องบอกเลยอีกหนึ่งเรื่องที่น่าดูเหมือนกัน เพราะว่าใครฆ่าควีนเราเคยมีปรากฏการณ์แล้วว่าใครฆ่าประเสริฐ
ตอนนั้นตามหากันทั้งประเทศ
โอ้โหเป็นแฮชแท็กเลย
ตามดูกันทุกครั้งที่ละครออกอากาศใครฆ่าประเสริฐทุกคนก็เดากันไปต่างๆนานา ตอนนี้อารมณ์นั้นมาแล้วนะคุณผู้ชมใครฆ่าควีนช่วยกันตามหานะ
มีทั้งหลายคนนะผู้ชายนี่ก็มีเพียบแล้วก็ยังมีปันปันมีเอสเธอร์อ้าวลุ้นกันต่อยังไงต้องรอติดตามนะครับและอีกหนึ่งเรื่องด้วยใบเฟิร์นก็ฝากไว้ด้วย
ทองประกายแสด
ทองประกายแสดเร็วๆนี้จะได้ชมแล้วทางช่องวัน31นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้คอนเสิร์ตและทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD